ร้อนๆกำลังดีเลยค่ะ พอแช่ลงมาก็สบายขา สบายขามากเลยค่ะ ขาแดงละ อุณหภูมิ สี่สิบสี่ องศา บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน ทางเข้า เออ เขาทำสะอาดเรียบร้อยดีจังค่ะ โอ้ มีของที่ระลึกของฝากเพียบเลย บ่อน้ำร้อน อยู่หน้าเขาชัยสนนะคะ ที่พัทลุงค่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน แล้วก็จะเข้าไปที่บ่อน้ำร้อนกันนะคะ ไปซื้ออยู่ตรงไหนหนอ ของที่ระลึกขายด้วยค่ะ
อ๋อเชิญค่ะ
ค่ะ
น้องนี่มาเลย แล้วมันโผล่มามันไม่แปะเชิญดูข้างในได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะน้ำแร่เขาชัยสน
ใช่ค่ะจากที่นี่เลยค่ะ
คืออะไร คืออะไรคะ หมายถึงว่าจาก
คือน้ำแร่ธรรมชาติที่เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ แล้วก็เขามีการวิจัยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทางชุมชนเขาไม่ใช่ชุมชนอบตอะค่ะเขาก็เลยผลิตขายในชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้นี่เป็น handmade ของของที่นี่เหรอคะทำจากอะไรคะ
ใช่ค่ะของพัทลุงค่ะ เป็นลูกปัดมโนราที่เขาใส่ชุดมโนราค่ะ
อ๋อ
แล้วเขามาแอพพลายเป็นเครื่องประดับค่ะเชิญชมข้างในได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เราจะไปแช่น้ำร้อนกันค่ะ บ่อน้ำร้อนเขาชัยสนค่ะ เขาเปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะทุกคน คนไทยยี่คนละยี่สิบบาท ต่างชาติคนละสี่สิบบาท จุดชำระค่าธรรมเนียมเข้าบ่อน้ำร้อน คนละยี่สิบบาทนะคะ อยู่ได้กี่ชั่วโมงคะ
อยู่ได้ตลอดทั้งวันเลย
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยทำไมเย็นจังตรงนี้ <laughs> อาคารอำนวยการไทยมัสศาสตร์โอ้สะอาดสะอ้านจังค่ะ เสียงธรรมชาติได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงป่าไหมคะ อานุภาพน้ำพุร้อนรักทุกคนที่มาเยือนจ้า อันนี้จ้าแสงเดือนเติมเองนะคะ <laughs> ห้องประชุม นวดแผนไทย บ่อน้ำร้อนเขาชัยสนนวดเพื่อสุขภาพ แสงเดือนต้องการแช่ค่ะ ต้องการแช่ขา คลายเมื่อย มีห้องน้ำ โอเค ที่นี่สะอาดมากจริง เข้าตรงไหนคะ โอ้ มองดูค่ะเนี่ยเป็นแผงเขาชัยสนหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้ ก้มมองค่ะก้มมองค่ะเนี่ยค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ ปะเราไปแช่น้ำพุร้อนกันค่ะ หลังจากที่ adventure มาสองจุดเนาะ เราก็จะมาแช่น้ำร้อนกันแล้วค่ะ มาค่ะตามมา
บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน ที่เที่ยวธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน ท่ามกลางอ้อมกอดหุบเขา ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง เป็นภูเขาหินปูน ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถอาบรักษาโรคได้ เช่น โรคผิวหนัง ปวดเมื่อย อัมพฤกษ์ มีตำนานเล่าว่า ในอดีต พื้นที่บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน เคยเป็นทะเลสาบ กระทั่งมีตายายคู่หนึ่ง พายเรือหาปลา แต่เรือเกิดรั่ว ตายายเลยได้อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยชีวิตน้ำทะเลสาบ อยู่ๆก็แห้งขอด เศษดินหินใต้ทะเลสาบ ก็รวมกันจนเกิดเป็นภูเขาสูงในพริบตา จนเกิดเป็นภูเขาชัยสนแห่งนี้
โอ้ ร้อนๆ ในป้ายเขาบอกว่าอุณหภูมิ สี่สิบสี่ องศานะคะ ขาแดงแล้วค่ะ ขาแดงแล้ว ตะกี้โดนยุงสกรรมมาประมาณหนึ่งนะคะ <laughs> นั่งตากแดดแช่น้ำร้อน <laughs> สงสัยกลับไปถึงโคราชนี้ดำปีเลยค่ะ <laughs> ในป้ายเขาบอกว่าอุณหภูมิ สี่สิบสี่องศานะคะ
สบายขามากเลยค่ะ ภายในบ่อน้ำร้อนเขาชัยสน จะมีน้ำพุร้อนจากแอ่งติดเชิงเขากว้างประมาณ ห้า เมตร อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส รวมถึงมีธารน้ำเย็นใสๆ ไหลจากถ้ำ ห่างจากถ้ำน้ำร้อนประมาณ ห้าร้อย เมตร แยกเป็นบ่อให้แช่เท้า แช่มือ มีบริการห้องอาบน้ำแร่แบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายโทรสอบถามได้ที่ประชาสัมพันธ์ได้ โดยตรงเลยค่ะ วันนี้แสงเดือนแค่แวะมาแช่เท้า จากนั้นก็จะล้อหมุนกลับโคราชแล้วค่ะ
น้ำ อุ่นๆร้อนๆกำลังดีเลยค่ะ พอแช่ลงมาก็สบายขา สบายขา มีค่าบริการ ยี่สิบบาท อยู่ได้ตามใจต้องการ เนี่ยค่ะ ขอบบ่อบ่อก็จะเป็นประมาณนี้ รอบๆบ่อ ค่ะไปสถานีต่อไปกัน ไปสถานีต่อไปกัน ค่ะ ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว เราล้อหมุนไปสถานีต่อไปกันค่ะ อุณหภูมิวันนี้ สี่สิบสี่ องศา น่าจะเป็นอุณหภูมิของน้ำหรือเปล่านะคะ
ดิวเอาหน้าไปจุ่มเลยนะแล้วสิวก็จะหาย
โอ้ มีบ่อเด็กด้วยเหรอคะเนี่ย บ่อเด็กก็มี เขามีเป็นอาบน้ำ ห้องแช่ส่วนบุคคล มีห้องน้ำ มี มีนวด มีอะไร อู้ ดูสิคะ ชัยสน ฮอตสปริง กลับแล้วนะ บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน มุ่งหน้าต่อไป